สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ dhammavegan เป็นช่องเกี่ยวกับธรรมะ นิทานต่างๆ การท่องเที่ยวและการกินนะครับ ยินดีต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับ ซินเจยูอีซินนี่โฮชัย แปลว่าขอให้ปีใหม่นี้สมหวังทุกประการ ร่ำรวยมั่งคั่งนะครับ ผมจะมาเกริ่นนำเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีน ประวัติความเป็นมาของเทศกาลตรุษจีน เริ่มเทศกาลวันไหน วันไหนทำอะไรบ้าง ไปไหว้ขอพรที่ไหนทำให้สิ่งดีๆเข้ามาหาทั้งปีนะครับ ปี สองห้าหกแปด นี้ เทศกาลตรุษจีนตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม เพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลสำคัญ ทาง dhammavegan จึงรวบรวมเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับวันตรุษจีนมาบอกกันนะครับ วันตรุษจีนเป็นวันสำคัญของชาวจีนที่มีมาตั้งแต่โบราณกว่า สี่พัน ปีที่แล้ว ในอดีตเคยถูกเรียกว่าวันชุนเจ หมายถึงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิจัดขึ้นเพื่อฉลองเทศกาลฤดูใบไม้ผลิเนื่องจากช่วงเวลาก่อนหน้านั้น บ้านเมืองถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ ในช่วงฤดูหนาวจึงไม่สามารถทำการเกษตรได้ เมื่อเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิที่สามารถกลับมาเพาะปลูกพืชผักได้ตามปกติ ชาวจีนจึงกำหนดให้วันแรกของฤดูใบไม้ผลิของแต่ละปี เป็นวันสำคัญที่เรียกว่าวันตรุษจีน วันจ่ายเป็นวันที่ผู้มีเชื้อสายจีนออกไปหาซื้ออาหาร ผลไม้ รวมทั้งเครื่องเซ่นไหว้ เพื่อเตรียมสำหรับพิธีการไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษ โดยปกติจะตรงกับวันก่อนสิ้นปีปฏิทินจีน ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด วันไหว้ปีนี้ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกแปด โดยช่วงเช้ามืดเป็นการไหว้ไปเหลาเอี้ยะ หรือเป็นการไหว้เทพเจ้าต่างๆ ด้วยอาหาร ผลไม้ เครื่องเซ่นไหว้ ที่ท่านได้เตรียมไว้ ส่วนตอนสายเป็นการไหว้ไปเบ้บอ เป็นการไหว้บรรพบุรุษ โดยใช้อาหารที่บรรพบุรุษชื่นชอบ พร้อมเผากระดาษเงินส่งให้ผู้ล่วงลับ และสุดท้ายในช่วงบ่ายเป็นการไหว้ไปฮอเฮียตี หรือไหว้ผีพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว โดยใช้ขนมเข่ง ขนมเทียน และเผากระดาษเงินกระดาษทองนะครับ วันเที่ยวหรือวันปีใหม่ของจีน ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกแปด ชาวจีนมักแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สวยงาม และมีสีสันสดใส โดยเฉพาะสีแดง ซึ่งเป็นสีมงคลไม่ควรใส่สีเทาหรือสีดำ เพราะถือว่าไม่เป็นสิริมงคล กิจกรรมในวันขึ้นปีใหม่ ชาวจีนนิยมพากันออกไปท่องเที่ยว และไปไหว้ขอพรญาติผู้ใหญ่ รวมถึงงดการทำบาป เพราะถือว่าเป็นวันแห่งสิริมงคลนะครับ ท่านผู้ฟังครับ อาหารนำโชคในช่วงเทศกาลตรุษจีน มีข้อควรปฏิบัติดังนี้นะครับ มื้อสุดท้ายก่อนขึ้นปีใหม่จีน นิยมกินเกี๊ยวกัน เพื่อให้มั่งมีเงินทอง ฐานะร่ำรวย มื้อแรกของปีใหม่จีน นิยมกินเจให้ได้บุญตลอดปี มีความสบายใจทำอะไรก็ราบรื่นนะครับ ต่อไปจะเป็นการแนะนำสถานที่เพื่อไหว้สักการะในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ สถานที่แรกก็คือวัดเล่งเน่ยยี่ เล่งเน่ยยี่เป็นวัดเก่าแก่ที่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพศสองห้าหนึ่งสี่นะครับ แรกเมื่อเข้ามาในอาคารนะครับ จะเป็นพระประธาน ซึ่งก็คือพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์นะครับ ต่อมาจะแนะนำเทพต่างๆ ซึ่งมีดังนี้นะครับ เทพองค์แรกก็คือไถ่สวยเอี๊ยะเป็นเทพที่ทำหน้าที่ในการดูแลดวงชะตาของคนนะครับ ต่อมาก็คือเทพหัวถอสิงซือนะครับ เป็นเทพแห่งการขอพรในการเรื่องรักษาโรค ท่านใดไม่สบายอยู่สามารถขอพรกับท่านได้นะครับ องค์ถัดมาเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภเงินทองความร่ำรวยนะครับ หากท่านขยันก็จะทำให้ยิ่งรวยยิ่งขึ้นนะครับสถานที่ที่สองก็คือวัดเล่งเน่ยยี่สองนะครับ ใครใกล้แถวนนทบุรีสามารถไปสักการะได้นะครับ ต่อมาเป็นสถานที่ที่สามนะครับ ก็คือศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ ในตรุษจีนนี้ใครต้องการขอพรก็สามารถที่จะมาขอพรได้ที่ศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้าได้นะครับสถานที่ที่สี่ก็คือศาลเจ้าพ่อมังกรเขียวนะครับ หรือเหล่งบุยเอียะนะครับ เยาวราชสามารถไปได้ทุกวันที่สำคัญคือไปไหว้เจ้าแม่กิวเทียนนี่นี่ ท่านจะอยู่ด้านขวามือของศาลเจ้านะครับ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ